กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนหวยนะครับผม วันนี้พ่อปันนะครับ3ตัวนะ3ตัวตรงๆนะครับ มาแล้ว นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ หลักสิบ ให้ดูกันไปแล้วนะ หลักหน่วยให้ดูกันไปแล้วเนาะ นะครับหลักร้อยนะครับ หลักสิบนี่ตัดไปกับ9ไอตัด9ไปเนาะหลักหน่วยก็ตัด9ไปนะครับ9ดับ10หน่วยนะคงไม่มานะวันนี้ก็คงไม่มาเนาะ มันก็ดับ6กับ9 10หน่วยก็เหมือนเดิมเนาะที่บอกไป9ตัดออกไปเนาะ ก็เหลือหลักร้อยก็126นะครับให้ไปดูคลิปดูเมื่อวานนะครับหลักร้อยนะ นี่ครับตามนี้เลยนะครับนี่ หลักร้อย126นะครับ126นะครับหลักสิบก็278นะครับ278นะ278นะตามนี้เลยนะครับนี่75นี่ติดดับนะครับ75 75นี่ติดดับนะครับ นี่ ครับ88ติดดับนะครับ88ติดดับนะนี่88นะเหลือนี้เลยนะครับเหลือแค่นี้ถ้าเบิ้ลหามาก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ หลักร้อย126นะครับ6ผมว่าไม่น่าจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจจะมา3งวดติดเหรอครับนะ ผมชอบ1กับ2นะครับหลักร้อยนะ1กับ2นะครับ75ติดดับนะ ผมก็ มาคัดอีกรอบหนึ่งครับเด่น10หน่วยที่8นะครับเด่น10หน่วยที่8นะนี่ครับนี่ เด่น10หน่วยที่8นะครับก็จะได้แค่นี้นะฮะนี่ตามนี้เลยครับที่ชอบนะ3 4 5 6ชุดนะครับที่ชอบ6ชุดเลยครับ6ผมว่าหลักร้อยไม่น่ามาวันนี้เนาะ นะครับไม่น่าจะมานะเบาๆนิดนึงก็ได้ครับ หลักร้อยหลักหนึ่งนะฮะ นี่แล้วก็เน้นนะนี่ผมก็เน้นไปตามนี้แล้ว2ตัวผมก็เน้นตามนี้แล้วนะนี่ที่ซื้อได้นี่78 87นะ นี่ครับ81นะ ก็เบิ้ลก็นี่ครับเบิ้ลหามนะนี่228 88ติดดับนะครับตามนี้เลยนะครับผมนี่เลย หลักร้อย126นะครับคนนี้เหลือแค่นี้นะหลักร้อยเหลือ1เหลือ2เหลือ6นะครับ หลัก10 2 7 8 9ดับติดดับติดดับ10หน่วยนะก็เอาคนนี้ก็ดับ9ไปอีกนะ ใครชอบ9ก็เลือก9ได้นะครับ10หน่วย2ตัวบนนะ2ตัวบนจะมี9นะก็เลือกไปตามนั้นนะกันชุดเต็มนะครับผม ตามนั้นเลยนะครับแล้วเอาหลักร้อย126ใส่นะ เอาหลักร้อย126ใส่นะครับ ครับมันก็จะได้ อีก เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ นี่10มี9 8มี9ก็จะมี98 89เพิ่มมาเนาะแล้วก็95 91 97 98ก็ว่าไปแล้วก็29 29 79 89 99อะไรก็ว่าไปเนาะ สองตัวผมให้ไปแล้วเลยนะถ้าใครชอบ9นะ แต่ผมตัดออก10หน่วยติดดับ9นะครับ ไม่น่ามาด้วยนะวันนี้เนาะ ตามนั้นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ2ตัวลงให้แล้ว3ตัวก็ลงให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ2ตัว3ตัวนะครับตามนี้เลย3ตัวก็นี่เน้นอยู่แค่นี้แหละครับนี่1 2 8 1 7 8 1 8 7แล้วก็278นะครับแล้วก็281นะแล้วก็287นะครับ185ก็ซื้อได้นะครับ285ก็ซื้อได้นะซื้อได้หมดนี่ก็ อันนี้ถ้าเกิดว่า6 6ถ้าเกิดว่ามันยังมาต่อนะก็อาจจะมานี่เลยครับ2 6 2 8 6 7 8 6 8 1ไปเลยนะ685แล้วก็687ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมนี่ถ้าเกิดชุดเต็มก็ นี่เลยนะครับชุดเต็ม นี่125 127 128 178 175 178 185 187แล้วก็271นะ278 281 285 287 621 625 627 628 671 675ดับดับ75นะครับแล้วก็678 681 685แล้วก็687นะครับสมมุติว่า6 6หลักร้อยมาอีกงวดนี้นะครับแต่ผมว่าไม่น่ามาแค่นี้แหละหลักร้อย1กับ2นะ ตามนี้เลยนะครับผม งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมเฮงๆรวยๆกันนะ2ตัวบน2ตัวล่างก็ลงให้เรียบร้อยแล้วไปดูในคลิปได้นะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ